โอเคครับก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องมะพร้าวซิ่ง Channel ด้วยนะครับวันนี้ก็จะไปขี่รถเล่นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านช่างเฟรมนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ร้านช่างเฟรมนะครับรวมไม่ได้รวมตัวนะครับ ไม่ได้รวมตัวใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็จะมาดูช่างกันนะครับหลังจากที่ปลดสัมภาษณ์ช่างหน่อยเป็นยังไงครับรู้สึกขี้ห้อนเฮียนไหม <laughs> ไปขี่รถเล่นเฉยๆนะครับไม่ได้ไม่ได้จับกลุ่มอะไรนะครับ อย่าดราม่านะครับผม ผมก็เอา พี ซี เอ็กซ์ มาครับร้อยสิบม้างอยู่เฮือนครับขี่ไม่ได้ <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เสียนก็รถมาสองคันนะครับผมอีกคันหนึ่งก็โซนิกนะครับ แล้วก็น้องหัวส้ม ก็จะประมาณนี้นะไม่ได้ใช้ไม้ไม้นะเพราะว่าเอากล้องตัวนี้ติดหมวกนะครับ ก็มัน อาจจะไม่มีเสียงนะครับเวลาขี่ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาเปิดคลิปเฉยๆนะครับรอช่างทำรถนะครับก็ตอนนี้ก็จะพร้อมแล้วครับเดี๋ยว รอไปดูตอนที่ขี่นะครับไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ก็เตรียมตัวกันพร้อมแล้วนะครับแต่ละคนนะครับดูครับ ก็ประมาณนี้นะครับใส่หมวกบ้างไม่ใส่หมวกบ้างก็นี่นะครับ ตามสภาพนะครับ เสียงดังอาจจะไม่ได้ยินนะครับถ่ายไปเลยนะครับ ไปเร็วไปเร็วเร็ว กลัวติดเหลืองนะครับผมว่ามีเหลืองแน่นอนในงานนี้ ไปเลย เจ๊ปิ่นนะครับข้างหน้าคือเจ๊ปิ่น ผมก็จะขี่ตามหลังแล้วกัน
โซนิกไปเติมน้ำมันนะครับเจ๊ต้องเอาโซนิกไปเติมน้ำมันก่อนนะครับเสียงก็อาจจะไม่มีบ้างนะครับก็ประมาณนี้ครับ เจ๊เข้าไปแล้วเราก็จะจอดอยู่ข้างถนนนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้มีแต่ทุ่งท้องไร่ท้องนาครับเสียงอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมไม่ได้ต่ออะแดปเตอร์กับไมค์นะครับมันเป็นเสียงที่ผ่านกล้องโดยตรงออกจากหมวกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงนะครับอาจจะมีแค่ตอนอย่างที่รถจอดอาจจะได้ยินแต่ว่าถ้าเป็นตอนขับมันอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับอาจจะได้ยินเสียงรถหรือเสียงลมมากกว่านะครับ ก็ใกล้จะค่ำนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ล่ะเจ๊นาฬิกาไม่ตรงเลยไม่ได้ตั้ง ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเย็นนะครับ ผมคุยกับน้องกันนะครับ ใครบีบแตรวะ กล้องก็ถ่ายอยู่ รอเจ๊กับเสียเติมน้ำมันนะ เออพูดหรอไม่สิ รอเจ๊นะครับ เดี๋ยวให้เจ๊ออกก่อนดีกว่าผมจะตามหลังเพื่อนนะครับให้เจ๊ออกไปก่อนนะครับ แต่ดูเจ๊ไขว้กันไปแล้วนะครับ เราก็ต้องค่อยๆครับ มาเสียรถเจ๊ผิดทางเดี๋ยวผมก็ต้องกลับมา ตามหลังก่อนรถผมช้าแล้วผมก็ ไม่น่าไปยกมือเกินไป ถ่ายจอดถ่ายรูปปะ บ่ถ่ายคลิปผมเลยขี่รถไปเรื่อยนะบ่ได้ซีเรียส จอดปะ ถ่ายรูปปะจังไหน
โอเคนะครับ คลิปมันยาวประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ แต่คลิปนี้ ผมผมรู้สึกว่าเออ มันยังลงได้นะ เออ คลิปนี้เนี่ย คลิปท้ายคลิปเนี่ยที่ผมจะเอาวิดีโอนี้เข้าไปแทรกคือลงได้ แต่มันมีคลิปต่อไปนะครับ แต่ว่าคลิปต่อไปมันเห็นหน้าไมค์ครับ มันเห็นหน้าไมค์แล้วผมกลัวติดเหลืองครับ คลิปต่อไปนี่สุดนะ บอกเลยเห็นนี่สุดสุดเลยแบบ จริงจังอะครับ แบบจริงจังเลยแต่มัน มันเห็นหน้าไมค์ครับ ผมกลัวติดเหลืองก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะ จะให้ผมลงต่อไหม แต่ผมก็จะตัดเตรียมไว้แหละ เผื่ออยากให้ผมลง นะครับ กลัวแบบเออ เดี๋ยวค่อยลบก็ได้เนาะ เวลาเปิดรายได้ได้ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับว่าที่มันไม่มีเสียงนะครับ อาจจะใส่เสียงเพลงเสียงเอฟเฟกต์ไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ต่อไมค์กับอะแดปเตอร์นะครับ ก็จะทำเป็นตัวหนังสือขึ้นเหมือนคลิปแรกๆนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ารอรอเคสกับไมค์นะครับกำลังสั่งนะครับ ก็โอเคครับ ไปดูคลิปต่อไปกันเลย